สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังโรงพยาบาลเขลางค์นครรามขอนำเสนอสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพเป็นประจำทุกวันนะคะวันนี้ขอเสนอเรื่องนมผงสูตรสำหรับทารกค่ะคุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจมีความเข้าใจผิดคิดว่านมผงดัดแปลงสูตรสำหรับทารกมีราคาแพงกว่านมวัวมากเกินไปและใช้นมวัวในการเลี้ยงทารกเมื่อมีความจำเป็นต้องหยุดนมแม่ประการแรกนะคะคุณพ่อคุณแม่ควรทราบว่าคุณค่าอาหารที่เด็กได้รับในวัยแรกเกิดนี้เป็นพื้นฐานสำคัญต่อการมีสุขภาพที่แข็งแรงในอนาคตหากคุณพ่อคุณแม่คิดจะตัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็จะทำให้ทารกขาดสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตมากซึ่งการให้ลูกน้อยได้รับสารอาหารที่ดีเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาลยิ่งนักนะคะดังนั้นการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จึงดีที่สุดทั้งในด้านคุณค่าและด้านเศรษฐกิจของครอบครัวค่ะแต่ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่มีความจำเป็นบางประการที่จะหยุดการให้นมแม่หรือไม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็ควรจะทราบนะคะว่านมวัวไม่สามารถใช้เลี้ยงทารกได้เนื่องจากหนึ่งนมวัวมีโปรตีนมากกว่านมสูตรสำหรับทารกทำให้ย่อยยาก สอง นมวัวมีธาตุเหล็กไม่เพียงพอ สาม นมวัวให้วิตามินซีทองแดงและสังกะสีในปริมาณน้อยเกินไปต่อการเจริญเติบโตของทารก สี่ ชนิดของไขมันที่มีในนมวัวยากต่อการดูดซึมของร่างกายทราบเช่นนี้แล้วนะคะคุณแม่ที่ตั้งครรภ์จึงควรวางแผนเรื่องการให้นมลูกตั้งแต่วันนี้ค่ะรายการสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพจะกลับมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับท่านใหม่ในเวลาเดียวกันนี้นะคะหากท่านผู้ฟังต้องการสาระน่ารู้ตอนใดติดต่อขอรับได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งโรงพยาบาลเขลางค์นครรามโทร ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ ห้า สี่ สาม ห้า สอง สี่ สอง สอง ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลเขลางค์นครรามจังหวัดลำปางอุบัติเหตุฉุกเฉินเรียกรถพยาบาลโทร ศูนย์ ห้า สี่ สาม สอง ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีค่ะ